ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาตินะครับ มันชื่ออ่าวว่าธรรมชาติไม่ใช่เป็นอ่าวธรรมชาติ เรากำลังจะข้ามไปที่เกาะช้าง ซึ่งเกาะช้างเนี่ยสามารถเอารถยนต์ข้ามไปได้ด้วย โดยรถยนต์เราต้องขับไปขึ้นอยู่บนเรือเฟอร์รี่ครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวเกาะช้างกัน เมื่อเรานำรถมาจอดที่ใต้ท้องเรือแล้วฮะเราก็ จะต้องใช้เวลาในการนั่งเรือประมาณครึ่งชั่วโมงนะเราจะจอดรถข้างล่างแล้วก็จะขึ้นมา นั่งเอาบรรยากาศข้างบนเรือครับ ถึงเกาะช้างแล้ว โอ้ยถนนบนเกาะใช้ได้เลย <laughs> แคบมาก ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านสลักคอกนะครับ เราจะมาล่องเรือที่เขาเทียบเป็นล่องเรือกอนโดล่าของเกาะช้าง หรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าล่องเรือมาดนะครับ ค่าบริการอยู่ที่คนละ200 บาท ล่องเรือเสร็จแล้วพี่คนพายเรือเขาบอกว่าถ้าอยากมาตอนนั้นเยอะๆให้มาตอนเช้า8โมงถึง9โมงครับแล้วก็ที่เนี่ยมีมาประมาณ19ปีละแต่เราเพิ่งรู้ว่ามี ถ้าใครที่มาที่นี่แนะนำให้มานะครับไม่มาคือพลาดจริงๆสวยมาก นี่ตรงนี้คือที่พักของเราในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู ชอบ เราพักที่รีสอร์ทชื่อว่าเนสเซน เกาะช้างนะครับเราจอง poolvilla seaside ก็คือจะเป็น poolvilla ที่อยู่ติดริมทะเลนี่ดู เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว ที่อยู่ริมทะเล นี่ตรงนี้เป็นห้องพักของเรา ดูความกระจก ฟับนี่เป็นเตียงนอน ฝั่งนู้นก็จะเป็น นะที่ล้างหน้าส่วนตรงหัวนอนตรงนี้เนี่ย จะมีโต๊ะทำงาน ก็คือ สมมุติเรานั่งทำงานอย่างนี้มองไป วับ ฟิน ส่วนห้องน้ำ <laughs> ก็คือโล่งแจ้งไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าเรามากับแม่แต่ถ้าเรามากับคนอื่นก็คงจะดีหรือเปล่า เป็นห้องน้ำอย่างนี้ครับ อาบน้ำนะ ตรงนี้ก็จะเป็น นั่นแหละครับ มีบันไดด้วย ให้เราปีนทำอะไรป่ะ มีตะกร้าสาน ครับสำหรับโรงแรมก็เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปทำกิจกรรมที่โรงแรม 3 2 1ตอนนี้เราอยู่ที่ Walking Street ที่หมู่บ้านชาวประมงบางเบ้าครับ ตรงนี้ก็นอกจากจะมี Walking Street แล้วยังเป็นท่าเรือประมงแล้วก็ จะเป็นท่าเรือที่เวลาเราจะไปดำน้ำก็จะต้องมาที่นี่ ซะส่วนใหญ่ครับ ไปชมบรรยากาศกัน ร้านต่างๆปิดไปเยอะเลย น่าจะได้รับผลกระทบจาก โควิด -19 นี่แหละ ตรงสุดทางจะมีประภาคารด้วยเห็นคนชอบไปถ่ายรูปกันไปดูกันครับ ตรงนี้เรือโจรสลัดฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ตรงประภาคารตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตครับเราจะแปะรูปให้ดู สวยมากมาเย็นๆเงี้ยอากาศดีแล้วก็คนไม่เยอะด้วยครับ สำหรับเกาะช้างก็เบาๆเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย